ซื้อไปเพื่อแล้วว่า จานไม่มาเว้ย ไม่เมาขาว
พ่นเข้าไปพ่นเข้าไป
นี่ห้องเรียนเหรอเนี่ย
หลังมื้อกลางวันมันจะต้องตบท้ายด้วยไอ้นี่
รู้สึกเหมือนมะเร็งจะมาเยือน
ทุกคนฟังนะ นี่ การสูบบุหรี่จะมีผลร้ายต่อร่างกายคนสูบและคนสูดควันนับไม่ถ้วน ในบุหรี่ มีสารเคมีที่เป็นอันตรายผสมอยู่มากกว่า 4,000 ชนิด เป็นสารพิษที่พิสูจน์แล้วถึง 200 ชนิด และ 40 ชนิดที่รู้ว่าเป็นสารก่อมะเร็ง การสูบบุหรี่แค่2มวนก็อันตรายแล้วสิ่งที่ร่างกายต้องการทุกๆวันก็คือวิตามิน
เฮ้ยคามิยาม่า ช่วยพูดให้มันฟังง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหม
นั่นเองงงอะ มะเร็งคืออะไร
จะเป็นมะโรง
มะเร็งมันเป็นไง
สรุปเลยสรุปเลย
มะเร็งดีไหมเป็นแล้วดีไหมมันยังไง
รวยเลยชัดเจน
ขอสักอันนี่มะเร็งอ่ะ
เอาอย่างนี้นะ จะอธิบายเข้าใจง่ายๆก่อนแล้วกัน เพียงแค่สูบบุหรี่วันละมวนเท่านั้น ชีวิต จะสั้นลง5 นาทีกับ30 วินาที
ไม่ได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไม่อยากเชื่อไปกี่มวนแล้วเนี่ย
เอาละ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยสูบบุหรี่วันละซองชีวิตจะสั้นลงไป1 ชั่วโมง50 นาทีเดือนละ55 ชั่วโมง ปีละ660 ชั่วโมงนั่นหมายถึงมัน
27 วันกับ12 ชั่วโมงใช่ปะ
หมายถึงสั้นลงแต่ละปีแต่ละปีนะ
โอ้ตายแล้ว
ตายเลย
โอ้โหตกใจฉันดูวันละ2 ซองทำไง
ตกใจ
ตายแน่ตายนั่นปอดดำหมดแล้วนั่นอู้ โอ้โหปอดเน่าเลยนั่นน่ะ
ก็คงใช่เขาอาจจะพูดถูกบุหรี่อาจจะไม่ดีกับเราจริง
ๆเราจะค่อยๆป่วยลงไปทีละนิดเหรอ
คิดดูสิ พวกนายชอบการชกต่อยเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แสนจะวิเศษแต่ถ้ากำลังมีเรื่องกันอยู่นะเกิดไม่สบายขึ้นมานายต้องพูดว่า
ขอโทษปล่อยฉันไปตายที่บ้านเถอะ
อาจจะไม่กล้าสู้หน้าใครอีกแล้วจริงไหม
จริงด้วยไม่ทันได้คิดเลยนะเนี่ย
มีเหตุผลใช้ได้เลย
ปอดเน่าปอดเน่าโอ้ยโชว์ดูอีกแล้วโชว์ดูอีกแล้ว เอาละฉันมีอะไรจะให้พวกนายดูกันนะ นี่มาซาซังธรรมดานายสูบบุหรี่บ่อยแค่ไหนอะ
ประมาณวัน2 ซองอ่ะ
โอ้สุดยอด
ตายเร็ว
ไม่นานตายตาย
ตายแน่
ตายแน่เลย
ตายแน่นอนแน่
เอาแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นลองให้มาซาซังสูบบุหรี่ทีเดียวหมดทั้ง2 ซองเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ทีเดียว2 ซอง
โอ้โห มึงอัดเข้าไปยังไงเนี่ยนะทุกรูเลย ทุกรูเลย
มาซาซังสู้เขา
สู้สู้สู้
เป็นควันแม่
สู้สู้
เอาเลยขอเข้าไปขอเข้าไปขอเข้าไป
มันจะตายแล้ว
ไม่ไหวเลย
ตายแล้ว
มาสิ
ให้ลุกดิลุก
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างที่เห็นนั่นแหละ